สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาชมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผม พระยังสวยคมนะครับตรงนี้นะครับ นี่ ฐานคมๆเป็นสันเลยนะครับ มีเม็ดขาวขุ่นนะครับ เม็ดพระธาตุนะครับ นี่ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระสวยอยู่นะนะครับ หน้าคมชัดนะครับหลังก็มีการใช้มาบ้างนะครับ แต่มีความหนึกนุ่มนะ นะครับ เนื้อเน่าหนึกนุ่มดีนะครับ สมเด็จเล่นกันแค่ชอบนะครับผม นะฮะ ขายไม่แพงแบ่งกันนะครับ แบ่งปันกันนะครับผม นี่ชม ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ส่องนะครับ เอาเป็น วิดีโอสไลด์ก็เหมือนจริงนะครับ เหมือนจริงนะครับ ตัวจริงก็อย่างนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบ ดูกันหลายๆมุมนะครับเนี่ยชัดๆช้าๆนะครับ สนใจแล้วก็ทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ แอดไลน์มานะครับ คิว อาร์ Code บนหน้าจอนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เปิดแบ่งปันนะครับ องค์นี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ผมไม่แพงนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้เอากันแค่ชอบนะครับผม นะครับ ดูให้ชอบก่อนนะครับ แล้วค่อยทักมานะครับ เบื้องต้นดูให้ชอบและทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ แล้ว ถ้าชอบกันก็ ราคาก็ว่ากันนะครับผม เปิดไว้ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ถามบ้านๆนะครับ นะ สมเด็จราคาแบบนี้ต้องเล่นแค่ชอบนะครับ นะ อย่าถามหาประกันนะครับผมนะฮะ ทักมานะครับ เอฟ ซี นะครับผม พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม ดูแล้วชอบทักมานะครับ